คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะวันนี้เรามากันในเกม Jurassic Kingdom นะคะทุกคนหรือว่าเป็นเกมไดโนเสาร์ของเรานั่นเองนะ มาดูกันว่าวันนี้นะเกมนี้จะแตกดีหรือเปล่านะทุกคนหลังจากที่ไม่ได้เล่นกันนานแสนนานนะ โอเคไปกันโรดนะจ๊ะ วันนี้เราพกทุนมาที่ 100,000 บาท ซึ่งเป็นทุนที่ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสพอสมควรนะทุกคน กับ bet limit bet นะคะ 400 บาทนะเป็น bet อันนะทุกคน สูงสุดที่ 400 บาทนะคะสำหรับเกมนี้นะคะ Jurassic Kingdom นะทุกคน มาดูกันนะว่ามันจะแตกดีหรือเปล่านะวันนี้ มาช่วยกันลุ้นนะคะช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะทุกคน เฮีย สวย โอ้โห โอ้โห ดูแบบสาหัส ยังไงก่อน แต่จูราสสิกไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะ วันนี้อย่าทำให้เราผิดหวังนะคะ อย่าทำให้เจ๊ขวัญผิดหวังนะ ทุกคนเจ๊อาจจะเสียงแหบไปนิดนึงนะ ไม่ค่อยสบายนะทุกคนนะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ พลังเต็มร้อยเหมือนเดิม นี่ก่อน ไอ้ยา ตกใจนึกว่าจะเข้า scatter หรือว่าจะเข้าไหม ไม่เข้าแต่ว่า ก็มาอยู่ โอ้ยมีให้ลุ้นตลอดเวลานะ จึ๊บ แม่เจ้า สวยงาม ดักดาวประดับเดือน ดักเดือนประดับดาว 4,800 โอ้โห แม่เจ้า มีมาให้ลุ้นได้ตลอดเวลา โอ้โห ว่างขนาดนี้ไม่ลงได้ไง scatter แม่เจ้าพระเจ้าช่วย เอ้ย มาแล้ว เฮ้ย ทุกคนมาเองโดยอัตโนมัตินะ โอ้โห ชื่นใจ8 ครั้งนะคะ เป็นยังไงมาดูกันว่าเป็น8 ครั้งที่มีประสิทธิภาพหรือเปล่า สวยงาม คิว โอ้โห ดอกนี้ คิวจริงๆนะ คิวที่แปลว่าแบบว่า คิวแบบต่อสู้ไปเลยนะ <laughs> มาน้อยแต่มานะ ตอนนี้ยังเท่าทุนอยู่นะทุกคน ยังไม่มีดอกไหนที่แบบน่าประทับใจแบบแตกแบบโพผ่านะ เฮ้ยยะ มาอยู่ สวยงาม โอ้โห สวยงามมากทุกคน เรายังไม่ย่อท้อนะ เราขอแบบ ดูนะว่าวันนี้มันจะแตกขนาดไหนนะทุกคน สิ้นสุดได้ที่ไหนกัน 3,600เหลืออีก3ดอกทุกคน ตอนนี้อยู่ที่คูณ7นะคะทุกคน เหลือ2ดอกสุดท้าย เฮ้ยยะ ยังมี ตัว free spin นะคะ แถมให้อยู่นะ เฮ้ยยะ 3,200 แม่เจ้าคูณที่11แล้ว ไปให้สุดไปต่ออย่ารอช้า ฟาบเข้าไปโอ้ 1,900 โอ้ดอกสุดท้ายของเราแล้วทุกคน เก๋ไก่อยู่รวมว่า 25,800 บาทสำหรับ free spin ในครั้งนี้นะทุกคนแต่ยังเท่าทุนอยู่เลยอะบวกมาไม่กี่บาทเอง บวกมาแค่หมื่นต้นๆเอง ยังไม่สาแก่ใจเรานะคะ เราต้องไปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ค้างช่ำ ก่อนโอ้โห มันแตกเยอะนะ อย่าลืมนะเบ็ด400นะท่านผู้ชม ค่ายเกมที่เจ๊ขวัญเล่นลืมบอกนะทุกคนเป็นค่ายเกมของ PG สล็อต หรือ PG Soft นะคะทุกคน ใครอยากทดลองเล่นเกมก็สามารถเข้าไปทดลองเล่นเกมกันได้นะคะที่คลิปที่ลิงก์ใต้คลิปนะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะคะทุกคน สามารถเข้าไปทดลองเล่นกันดูก่อนได้นะทุกคนเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรได้รับคำแนะนำนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ ให้รับชมกันเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกเท่านั้นนะคะไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดจ้ะ โอ้โห แม่เจ้าล่าสุดตอนนี้ก็คือโดนดูดช่ำแล้วหรือเปล่าแตกอยู่แตกอยู่ ยังไงก่อนมีสตันนะ <laughs> โอ้120,000แล้วทุกคนแม่เจ้า อย่ารอช้าขออีกหน่อย เอ้ยสวย แม่เจ้า scatter 5ตัว มาไงมาได้ไง วายด้วย เจลงไหมโอ้ย สวยปิดฉากสวยนะก่อนเข้า scatter 2,200นะคะ โอเคมา scatter 10 ครั้งทุกคนโอ้โห ความบังของหมู่บ้านนะมาดูกันนะรอบนี้มันจะยังไงเอ้ยสวยมี free spin แถมให้ด้วยนะคะ นี่คือข้อดีของเกมนี้นะคะแจก free spin แบบต่อเนื่อง มา ฟาวไปแล้วคูณ4แล้วนะ ขอสักทีหนักๆเน้นๆบวกไปอีกหนึ่งนะทุกคน 1,900นะตอนนี้ โอ้ เจอที่หาวแล้วนะ สวยงาม ยังไงก่อนโอ้โหดอกนี้ 13,000ทุกคน เฮ้ย 5,100ยังไงก่อนรัวมากคูณที่10แล้วตอนนี้โอ้โห 3,600ยังไงคูณต่อเนื่องคูณ11เฮ้ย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  big win นะ 24,920 big win ไปเลย คูณที่11แล้วนะทุกคน มาดูกันนะ คูณเอาเมื่อกี้ทำไมคูณ10อ๋อมันคูณมันคูณนี้ เราคูณที่9แล้วตอนนี้อ่ะ10แล้ว อ่ะ11แล้ว เอามันจะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนบันไดนะทุกคน 9,040 บาทรอบนี้ อย่ารอช้ามา3แล้ว3แล้ว อ่ะยังมี free spin มาให้นะเลข4เหมือนเดิมนะทุกคน <laughs> เหมือนไม่อยากให้ไปไหนเอ้ยสวย 7,920 แม่เจ้าไวอะไรขนาดนี้ 32,000แม่เจ้าเฮ้ย 200,000 มาแล้วแม่ เฮ้ย เฮ้ย แม่เจ้าโอ้โหรัวมากยังไง รวยไปอีกโอ้ยคูณที่15นะพอ free spin นะคะแถมฟรีให้อีก2ดอกโอ้ย 72,000อะไรกันเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห สุดยอดไปเลยอ่ะ น่ารักเกินปุยมุ้ยอ่ะ ขยะ คูณที่13คูณแล้วนะทุกคนยังเหลืออีก3ตัวนะ เฮ้ยสวยไอ้นกกระจอกเทศดอกนี้ เอ้ย 10,000ทุกคน ไปต่ออย่ารอช้าคูณที่14แล้วทุกคน15แล้ว ฟาบเข้าไปเคด้วยสวยเด้ บวกไปอีกหนึ่งนะ scatter อมตะนะตอนนี้ มาอีกรอบกันหน่อยเอ้ยลงมาอีกแล้วนะ scatter นะคะ ตัว free spin แถมมาอีกหนึ่งนะทุกคนยังไม่หมดเป็นนะ ทำบุญด้วยอะไรก่อนตอนนี้ ทำบุญด้วยอะไรก่อน บวกมา2แล้ว ยังไงล่ะ ดอกสุดท้ายว่าไงลูก บวกมาอีก <laughs> แต่โอ้โห 72,000แม่เจ้าดอกนี้ ปิดจ็อบ ปิดจ็อบอุ้ย เกิดปุยปุยอ่ะ บวกมาอีก2นะทุกคน โอ้ยหัวจะปวด อ่ะฟาวไป1บวกมาอีก1 <laughs> มันเลิศนะคนที่22ทุกคน ปิดฉากยังไงก่อน สวยอยู่ 7,040 เจด้วย สวยดิ ปิดฉากยังไง ให้สวย อู้ แม่เจ้า โอ้แค่นี้ก็พอใจนะ 20,000 นะทุกคนดอกนี้ โอ้โห รวมเงินรางวัลนะคะ 229,540 ทุกคนสำหรับ free spin ในครั้งนี้ โอ้โห อะไรมันจะไปปังอลังการนะทุกคน อ่ะ ทุกคนโอเค วันนี้เรามาแสนรับไป 349,325 บาท อ่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าทุกคน จุ๊บๆ